The Best สร้างในสิ่งที่ ขจัดสิ่งที่ประมาท ประมาทจริงๆสำหรับการมายืนตรงนี้แม้ว่าจะเคย ได้รับการฝึกฝนมาบ้าง ต้องยอมรับว่า The Best ให้ในสิ่งที่ดิฉันยังไม่เคยได้รับ การฝึกฝนที่เข้มข้น และจริงใจ ติในสิ่งที่ควรต้องแก้ไข ฝึกในการพูด พูดในสิ่งที่พูดเป็น ต่างกับคำว่าพูดได้
วันนี้ เป็นวันที่รอคอย มาสี่วัน ประกาศนียบัตรใบนี้ เป็นใบที่บอกว่าความประมาท มันออกไปจากตัวดิฉันแล้ว ใบทุกครั้งที่รู้สึกว่าท้อ ทุกครั้งที่รู้สึกว่าไม่กล้า ทุกครั้งที่ความกลัวมันเข้ามา ใบประกาศใบนี้จะเป็นเครื่องคอยตัวคอยเตือน จะเป็นสิ่งคอยเตือนใจ ของฉันตลอดไปค่ะ
ผมรู้สึกยินดีและภาคภูมิใจมากครับผม ที่ผมสามารถฝ่าฟันอุปสรรค อันหนักหนา เรื่องการพูดนี่แหละครับผม ใบนี้คือใบรับรองของผมที่ผมได้มาอย่างมีคุณค่า
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง ซึ่งมีความภาคภูมิใจไม่แพ้ตอนรับปริญญาตรีเลยค่ะ ใบประกาศใบนี้ ทำให้เราคิดว่าเราสำเร็จ อีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ
เกียรติมากค่ะที่การอบรมทั้ง สี่ วันที่ผ่านมาทำให้ดิฉันนะคะได้มาซึ่งเกียรติบัตรที่ทรงคุณค่าใบนี้ค่ะ The Best เป็นสุดยอดของสุดยอดนะคะ
กาศใบนี้สวยเหมือน เปลือกหอยเมื่อเช้าเลยค่ะ หนูภูมิใจมากเลยค่ะ สี่วันนี้หนูสามารถได้ใบประกาศใบนี้มาได้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำให้หนู ได้ความรู้มากมายขนาดนี้ ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองค่ะ
แป๊กก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองเป็นอย่างมาก ที่ให้โอกาส ให้โอกาสแป๊ก ได้มาเรียนที่นี่ ได้ความรู้ ได้เอาไปใช้ ในชีวิตประจำวัน อยากจะฝากเพื่อนๆทุกทุกทุกคนนะคะ ว่า The Best เป็นสิ่งที่ เราภูมิใจแป๊กภูมิใจมากที่ได้มาเรียนที่นี่ค่ะ
ท่านอาจารย์แสงธรรม และท่านอาจารย์อภิสา ซึ่ง ในการเรียนการสอน ผมได้เทคนิคต่างๆ ได้ความรู้กับ ท่านอาจารย์ทั้งสอง เรื่องการฝึกการพูด และทางบริษัทของผมพระรามสามมีโครงการจะส่ง พนักงานในกลุ่มของการฟังที่ดี ซึ่งต้องเรียนเชิญท่านอาจารย์สองไปฝึกที่ ที่บริษัท นะในคอร์สปีหน้าต่อไป
อบรมครั้งนี้แล้วดิฉันคิดว่าโลกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่ สอนพวกเราด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู ความเป็นผู้ให้ดิฉันสัมผัสได้ค่ะ ขอบพระคุณจากใจ
ใบประกาศใบนี้นะคะเป็นใบที่ดิฉันภูมิใจมากค่ะเพราะว่าฉันทำด้วยความสามารถของตัวเองค่ะ แล้วก็คิดว่าคุ้มค่ากับการเดินทางมาเข้าอบรมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคิดว่าลูกทั้งห้าคนของดิฉันคงได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ค่ะ
วันแรกที่มาอบรมในครั้งนี้เมื่อสี่วันที่ผ่านมา ผมก็ตั้งใจที่จะมาอบรม แล้วก็ คิดว่าได้อะไรมากมายนอกจากเรื่อง การพูด เพราะว่าการพูดเนี่ยทุกคนก็รู้แล้วว่าจะพูดเรื่องอะไร แล้วก็เราตั้งต้องเตรียมมาอย่างไร แต่สิ่งที่ผมได้จริงๆก็คือ คุณธรรม ความเป็นคนดี เพราะว่าอาจารย์ได้สอดแทรกอะไรหลายๆเรื่อง นอกจากหัวข้อที่เราอบรม
ดีใจมากแล้วก็คิดว่า เออในในชีวิตนี้ถ้าไม่ตัดสินใจมาที่ The Best เนี่ยดิฉันจะไม่มีโอกาสถือไมค์อย่างเงี้ย ธรรมดาดิฉันกลัวไมค์ค่ะตอนนี้ดิฉันไม่กลัวไมค์แล้วค่ะ น้อมกราบขอบคุณอาจารย์ทั้งสองด้วย
ก่อนที่ดิฉันจะมา ดิฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันจะได้อะไร ฉันไปไกลขนาดขนาดนี้ฉันจะได้อะไรฉันจะได้อะไรกลับมา แต่เดี๋ยวนี้ฉันดิฉันรู้คำตอบแล้วค่ะ ว่าดิฉันได้มากมาย ได้ความรู้ได้เพื่อน และก็ได้ความรู้สึกดีๆจากเพื่อนทุกคนค่ะ
มีความยินดีปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ แล้วสิ่งที่อาจารย์ทั้งสองท่าน สอนมา ในสี่วันที่ผ่านมา ผมจะนำ ไปใช้ ในการทำงานและชีวิตครอบครัวให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น
ขอขอบคุณคุณประสิทธิ์มากนะคะสำหรับโอกาสที่ดีๆ ขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะสำหรับความรู้ การฝึกพูด การฟัง ความคิดต่างๆ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณหลักสูตรนี้จาก The Best นะคะ อาจารย์แสงธรรมผู้อำนวยการ อาจารย์แสงธรรมสมชื่อค่ะ นอกจากสอนพวกเราเรื่องการพูดแล้ว ตลอด สี่ วันเต็ม อาจารย์ได้สอดแทรกแง่คิด ได้สอนธรรมะพวกเรา
มีความมั่นใจมากขึ้นในการพูดครั้งต่อไปนะครับ อย่างสมนามของ The Best is the best นะครับ
ดีใจมากที่ได้ใบประกาศนียบัตรนี้แล้วสี่วันนี้ผม ตั้งใจเป็นอย่างมาก วันแรกผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร พ่ออยู่ดีก็พามา แต่ตอนนี้ผมรู้ ผมได้ความรู้ แล้วได้ทักษะการพูด ผมว่าการฝึกอบรมการพูดนี้เป็นสิ่งที่ดีมากครับ